ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการของซักเซ็ตโม่ก้าวสู่จุมจนนั่นเองครับผมอยู่ที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกเองครับมากับน้องเพชรนั่นเองครับวันนี้เดินงานมาที่มันมีหมู่บังพักที่บ้านน้องเพชรที่ชาติการนั่นเองครับเราก็จะเจอคุณแม่ของน้องเพชรด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับมนะครับแม่ชื่ออะไรนะครับพีส่สําเดจค่ะ คือสาเร็จนะครับที่บ้านเรียกอะไรนะแม่อะไรบ้านน้อยบ้านแม่เพชรบ้านแม่เพชรนะครับที่นี่เรียกว่าบ้านน้อยชาติการเนาะนะครับวันนี้นะครับเราได้ออนไลน์วิดีโอกันก็ประมาณสามทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะแนะนําตัวแรกเลยก็คือไฟตัววีนั่นเองครับตัวนี้คือตัวดีทอ็อกถ้าพูดถึงเรื่องดีท็อกนะครับเรื่องล้างลำไส้คุณแม่เคยได้ล้างลำไส้สกรอบไหมครับไม่เคยไม่เคยเนาะถ้าบุคคลใดก็ตามตที่มีอายุร่วมเกินมาตั้งแต่สิบแดปีขึ้นไป ขวดนี้จะต้องล้างลําไส้สักหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่ที่สิบแปดปีจนมาถึงปัจจุบันนี้แม่อายุเท่าไหะะร่ 4, แล้วนะฮะอายุตอนนี้อายุสี่สิบเจ็ดแล้วสี่สิบเจ็ดเคยทำดีท็อกซ์สักทีไหมครับไม่เคยค่ะไม่เคยนะครับทีนี้ผมเองนะครับก็ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ของซักเซสมอนนั่นคือไฟโตวิลลิงนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าน้างลําไส้นะครับทํามาจากสกัดมาจากผลไม้นะครับสามารถที่จะมา,า,ากำจัดขยะมูลฝอยที่เรากินข้าวเรากินอาหารเสร็จ ต่างๆางเข้าไปที่หมักหมมอยู่างไส้ของเราดีทองออกมานะครับวันนี้นะครับผมจะให้คุณแม่ได้รอก่อนคืนนี้ช่วงสามทุ่มครึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้าตอนประมาณตีสี่ตีห้าให้คุณแม่ไปปฏิบัตรริภารกิจในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเจ็ดโมงเช้าเรามาเล่ากันเนาะว่าเหตุการณ์มันจะออกมาเป็นกิโลเมตรนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งในนี้นะครับจะมีหมดสิบห้าซองหนึ่งซองผสมน้ําประมาณสอง 200ออนนะครับหรือว่าประมาณประมาณขึ้นแก้วนี้นะครับน้ำเย็นๆนะครับดื่มเข้าไปแล้วตอนเช้าให้ดื่มน้ําเปล่าตามป็น2แก้วนะครับหลังจากนั้นก็ไปขับถ่ายออกเราจะสังเกตนะครับว่าอุจจาระของเรานั้นนะครับจะหางเป็นทั้งสีเหลืองสีแดงสีดําเลยเหมือนที่ผมพูดในวันนี้เลยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ลองลองทดสอบครับแค่ซองเดียวก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับในนี้มีหมด15ซองทุกๆคนก็น่าจะจะทานได้หมด15วัน ทั้งไรค่าลำไส้นะรบวมนะครับจะถ่ายประมาณ3ครั้ง4่ครั้งห้าครัง้งไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เป็นอาการที่ท้องร่วงถ้าการท้องร่วงเราจะเพียแต่เป็นการดีท็อกหรือว่าบำบัดทําให้ขับของเสียออกจากร่างกายของเราแล้วเราจะฟื้นฟู้สุขภาพดีขึ้นร่างกายเราคอนเฟิร์งมากขึ้นและอย่างก็คือกล่องเดียวสามารถลดน้าหนักได้ถึงเถึงสิบกิโลนั่นเองครับนี่คือไฟต์ตัวีนั่นเองครับสวัสดีครับ